ค่ะ หลายคนนะคะ อาจจะเห็นใบมะกรูดเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ แต่วันนี้รู้ไหมคะว่าใบยอดอ่อนของใบมะกรูดเนี่ยค่ะมันสามารถทำให้เราเนี่ยมีความจำที่ดีและป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์กับทุกคนที่มีสูงวัยได้นะคะ นี่ลักษณะของยอดอ่อนจะเป็นสีอ่อนๆ อาจารย์ให้ฟังหน่อยสิคะว่ามันมีคุณสมบัติยังไงอ่าสรรพคุณมันนะคะ
สรรพคุณของใบมะกรูดเนี่ยถ้าเป็นใบแก่เนี่ย การสะสมน้ำมันไว้ในใบเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีมากกว่าอ่อนนะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็แล้วเรากินเข้าไปมันจะไปช่วยบำรุง
สมอง
สมอง
ค่ะ
ให้ความจำดีขึ้น
ค่ะ
คือใบแก่
ใบแก่และใบอ่อนล่ะคะ
แต่ส่วนใบอ่อนเนี่ย มันก็มีแต่มันน้ำมันก็ยังน้อยอยู่
ค่ะ
นะแต่ก็กินได้แต่ว่า แต่ยอดอ่อนเนี่ย ที่ที่นี่จะกินเพื่อให้ช่วยขับเหงื่อขับโรคออกมา
อืม
กินอย่างยอดยอดอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะเอาไปจิ้มน้ำพริกดิบๆ
อ่า ค่ะ
สัก กินสักห้าคำเวลาหนึ่งเวลาเช้านะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเหงื่อท่านจะออกทั้งวันเลยเห็นไหม
อืม ต้องกินใบอ่อน แต่ถ้าใบแก่
อ่า ใบก็แก่ก็กินได้
ก็เคี้ยวได้เลย
อ่าได้เลย
คือเมื่อกี้อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะว่าการที่เราเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยเกิดจากการที่เรากินอาหาร ทะเลที่มีฟอร์มาลีนอยู่เยอะ ฟอร์มาลีนพวกนี้ค่ะจะไปตัวที่ไปทำลายเซลล์สมองถ้าทำให้เกิดเราเกิดความจำไม่ดี ฉะนั้นถ้าเราทานใบ ใบมะกรูดเนี่ยเคี้ยวเข้าไป สดๆแบบเนี้ย มันจะไปช่วยทำให้ ฟอร์มาลีนออกไปจากร่างกายเรา
อ่าช่วยช่วยขับเนี่ยยอดเนี่ยมันจะช่วยขับเหงื่อคือถือว่าในขับพิษในร่างกายเหมือนกันเนี่ยโดยโดยที่ว่ามันจะเปิดรูขุมขนให้
อ่า ช่วยขับ อ่า
ให้ให้สิ่งที่ใช้แล้วออกมาเยอะผิดปกติ
อืม โอ้โห อันนี้เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้อยากให้ทุกบ้านนะคะปลูกต้นมะกรูดแบบนี้ แล้วท่านก็เด็ดมาทานได้เรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้สารเคมีหรือสารพิษที่เราอยู่ในรอบตัวเราเนี่ย มันขับพิษออกมาจากเหงื่อ วันนี้คุณผู้ชมเริ่มร้อนเลยนะคะทานไม่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดเนี่ยค่ะทานสดๆได้ ทานได้ทุกวันเลย เพราะว่าน้ำมันที่มันมีอยู่ใน ในใบมะกรูดนะคะ มันมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ หันมานะคะ ไม่อยากเป็นอัลไซเมอร์ ไม่อยากมีความจำเสื่อมขี้หลงขี้ลืมในวัยสูงอายุแบบพวกเราเนี่ยค่ะ หันมาทานยอดมะกรูดหรือว่าใบมะกรูดแบบนี้นะคะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ ช่วยกันแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ